หากมองหาอาคารพาณิชย์ทำเลค้าขายได้ตลอดปี เหมาะลงทุนใจกลางสีลม ต้องบอกว่าห้ามพลาด ที่ตั้ง ซอยอนุมานราชธน ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ 2 แขวงสุริยวงศ์ เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร รายละเอียด อาคารพาณิชย์ 4 ชั้นบวกดาดฟ้า เนื้อที่ 13 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ 208 ตารางเมตร ตั้งอยู่ในทำเลพื้นที่พลุกพล่านด้วยนักท่องเที่ยว สามารถค้าขายได้ตลอดปี อยู่ใจกลาง CBD สีลม แหล่งออฟฟิศ สำนักงาน มีพนักงานจำนวนมาก ร้านอาหารที่เปิดอยู่ขายดีทุกวัน โดยเปิดให้ทานในร้าน ซื้อกลับ และขายผ่าน Food Delivery ทำเลนี้สามารถทำอะไรได้มากมาย เป็นทรัพย์ที่น่าซื้อเก็บไว้ นอกจากร้านอาหารแล้ว สามารถทำกิจการได้เกือบทุกประเภท เช่นโฮสเทล คาเฟ่ หรือร้านค้า เดินทางสะดวก BTS ช่องนนทรี 600 เมตร BTS ศาลาแดง 1.1 กิโลเมตร MRT 3 ย่าน 1.1 กิโลเมตร BRT สาทร 900 เมตร สถานที่ใกล้เคียง วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือชื่อที่คุ้นเคย วัดแขก AIA สำนักงานใหญ่ คอนโดแอชตันสีลม โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ลงทุนเปิดกิจการทำเลนี้ไม่กี่ปี คืนทุน โอกาสลงทุนทำเลทองแบบนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กรุณาติดต่อ คุณฤทธิ์ 094-287-8264 Line ID @thpropertyinvestor www.thaipropertyinvestor.net.